สวัสดีครับ พบกับกับผม Kxync Channel และเกม FIFA Online สาม ในรายการ ฟีฟ่าเต็มข้อ ไม่ต้องเทพทูคุณก็เทพได้ครับผม สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็มีผู้สังเวย สาม ไอ ดี นะครับผม ก็ ไอ ดี แรกต้องขอขอบคุณน้องซีฟ่องคนเก่านะครับผม ชื่อน้องนี่เกือบจะมีเรื่องแล้วนะครับผม ก็ถ้าซีฟ่องมันเป็นพอพานเนี่ยสงสัยเราต้องมีเรื่องกันนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นชื่อน้องเขาเลย หรือว่าเขาตั้งใจเปลี่ยนชื่อมาขู่ผมให้มันติดหรือเปล่านะครับ ก็มาโบนุชชี่บวกหกนะครับ ถ้าบวกติด ยี่สิบสอง ล้านครับผมมา เริ่มกันในราคาที่โอเคกันก่อนนะครับ วันนี้มีร้อยล้านแน่นอนครับผม คิดว่านะ น่าจะร้อยล้าน โอเค มาแล้วครับ โบนุชชี่ใช้แต้มด้วยนะครับผม น้องเขาบอกว่าให้ชนกัน เก้า ทีนะครับ โอเค ไปแล้วครับ <coughs> มา ชนกันครั้งที่หนึ่ง ชนกันครั้งที่สอง ครั้งที่สามครับผม สี่ ห้า ครึ่งทางแล้วครับ ตอนนี้มาครึ่งทางแล้ว หก เอาแล้วเว้ย ห้าบวกสามนะครับ ยี่สิบสอง ล้าน ชนกันครั้งที่เจ็ดไปแล้ว แปด และเก้าครับผม ไปแล้ว ลุยโบนัชชี่ บวกหก บวกหกมาไหมอ้า อ้าแหกครับผม ที่เงียบไปเพราะว่าทำตัวไม่ถูกนะครับ นี่เป็นตัวแรกที่น้องเขาส่งมาให้บวกครับผม แล้วก็ผมทำแหก <laughs> แหมก็เอาคืนมานะครับ บวก เอาบวกห้าคืนมา เดี๋ยวบวกหกกันใหม่นะครับ บวกสี่ละ บวกห้า โอ้ย ไม่มาครับผม ได้บวกสี่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็มาขึ้นบวกห้ากันใหม่นะครับผม โอเค วันนี้ก็ ไอ ดี แรกนะครับ แหกไปแล้ว แต่ก็ขอขอบคุณนะครับ น้องซิฟ่องคนเก่าด้วยนะครับ เป็นซิฟ่องใช่ไหม เป็นซอโซ่นะ ครับผม งั้นเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันที่ ไอ ดี ต่อไปกันเลยครับ ไอ ดี ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ไอ ดี จากน้องตูนอภิสิทธิ์นะครับผม ก็จริงๆ ไอ ดี เนี้ยจะเป็น ไอ ดี สุดท้ายของวิดีโอนะครับ แต่ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเล็กน้อยกับ ไอ ดี ที่สองนะครับ ก็โอเค ต้องขออนุญาตน้องตูนด้วยนะครับ เลื่อน เลื่อนมาเป็น ไอ ดี ที่สองแล้วกัน เพราะตอนนี้ผมกำลังให้ ไอ ดี ไอ ดี ที่สองคน คนเดิมเนี่ยเขาแก้ปัญหาอยู่นะครับ ก็มาไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับ คุยแต่เรื่อง ไอ ดี อยู่นี่แหละ มา ไอ ดี นี้ครับ cristiano ronaldo ถ้าบวกห้าติด เจ็ดสิบ ล้านครับผม แต่ตอนนี้ตลาดกำลังปั่นป่วนนะครับ อาจจะขึ้นจะลงได้ทุกเมื่อนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ว่า cristiano ronaldo ของเราเนี่ย จะมาไหมนะครับ เมื่อกี้โบนุชชี่ไปแล้วนะครับ ผมต้องเสียใจด้วยนะครับ กับน้องซีฟอง โอเค ronaldo ชนกันไปก่อน ระหว่างนี้นะครับ น้องตูนนะครับ ก็พี่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ จากผู้สังเวยตัวก่อนๆนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้เราต้องดีใจสิ เออ มันต้องมา โอเคครับผม โดชนกันมานานแล้ว ได้เวลาไปลุยกันแล้วนะครับ cristiano ronaldo สิบ ดับเบิลยู ซี ถ้าบวกติด เจ็ดสิบ ล้าน มาแล้ว cristiano ronaldo ไปแล้ว ไปแล้ว เอ้ย ค้าง ไปแล้ว <laughs> แหกอีกแล้วครับผม ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องตูนด้วยนะครับ คือไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ น้องตูนส่งมาตัวไหนก็แหกทุกลายนะครับ ยังไม่มีตัวไหนติด โอ้โห เฮ้ยเอ้ย กู้คืนได้บวกสามนะครับ โอ้โห <laughs> ยังไม่มีตัวไหนติดนะครับ น้องตูนไปดูวิดีโอเก่าๆของน้องเขาได้นะครับ ก็ channel นี้แหละ แต่ว่าวิดีโอ อี พี เดิมๆอ่ะ น้องตูนเขาส่งมาแหกทุกตัวนะครับ ยังไม่มีตัวไหนติด โอเค ว่าแล้วก็น่าจะ ไอ ดี สุดท้ายน่าจะเรียบร้อยนะครับ เรื่องการแก้ปัญหาเราไปกันเลยครับผม ครับ และตอนนี้ก็มาสู่ ไอ ดี สุดท้ายกันแล้วนะครับ ไอ ดี ที่สาม ก็หลังจากที่แก้ปัญหาเรียบร้อยนะครับ โอเค เลโอเนล messi ครับผม บวกหกนะครับ ถ้าบวกหกติด สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านนะครับผม ราคานี้ เป็นราคาที่ตลาดกำลังลงนะครับ โอเค แต่ว่าน้องเขามีเงื่อนไขมาบอกให้ผมตี อ่า ล่อไปสองตัวนะครับ ก็คือเวนรูนี่นะครับ โอ้ สิบล้านเลยนะ ผมยังเสียดายเลย สิบล้านเนี่ย <laughs> แล้วก็เวเลรอนนะครับผม ก็ตัวนี้บวกหกเหมือนกันนะเนี่ย เออ แต่ราคามันห้าล้านนะครับ ก็ถ้าไม่ติดนะครับ ยังมีบวกสองมาสำรองไว้นะครับ คือมั่นใจว่ามันจะต้องแหก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะครับ ที่ผมสังเกตตอนนี้นะครับ คือซากศพครับผม <laughs> เยอะมาก โห ทั้งนั้นเลยนะครับ มา ก็ว่าแล้วก็ต้องลุยนะ เริ่มจากตัวถูกดีกว่านะครับ ห้าบวกสามครับผม เวเลรอน ห้าบวกสาม อ้าว ตัวล่อนี่หว่า ลืมครับ <laughs> เกือบจะลุ้นแล้วนะครับผม อ้าว ติดซะงั้นนะครับ ติดแล้ว คิดมากเลยกู บวกเจ็ดเลยไหม มันก็ต้องบวกให้แตกกันนะครับ <laughs> มันเป็นตัวล่อนะครับ ก่อนอื่นก็ไปบวกแวนรูนี่ก่อนนะครับ โอเค เป็นการบวกตัวล่อทิ้งนะครับ แต่มันเสือกติดนะครับ มันก็สวยดีอะ บวกหกมันสวยอะ เดี๋ยวจัดบวกเจ็ดให้นะครับ <laughs> มา เวนรูนี่แตกไปแล้วครับผม แต่ว่า เวเลรอนมันเสือกติดนะครับ ครับ ก็ได้ อ่า แชทกับน้องเขาเรียบร้อยนะครับ ก็บอกว่าให้บวกเจ็ดต่อไปเลยนะครับผม ได้ครับผม ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็ลุ้นกันหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็อยากให้มันติด <laughs> เดี๋ยวน้องเขาต้องมาให้ผมบวกแปดแน่นอนนะครับ ส่วน messi มันติดอยู่แล้วครับ messi รอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค เวเรรอน ไปแล้ว ติดไหม ติดไหม <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> ติดนะครับ ซะงั้นนะครับ หกบวกสอง โอ้โห ชิบหายแล้วนะครับ หวั่น messi แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นห่วง messi มาก <laughs> โอ้โห มา เลโอเนล messi ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวถ้ามันเข้ามาแล้วก็กดเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ให้ผมบ่นก่อนนะครับ <laughs> คือไม่คิดว่ามันจะติดนะครับ ตัวล่อสองตัวบวกไปงั้นๆนะครับ ก็วิดีโอหน้าอย่าลืมส่งมาให้บวกแปดนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมบวกแปดให้เลยไม่มีปัญหาครับ แต่ตอนนี้นะครับเรามาลุ้นกันที่เลโอเนล messi นะครับ ถ้าบวกหกติด สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านนะครับ ซึ่งตัวล่อติดไปแล้วนะครับ บวกเจ็ด บวกหกก็ติด บวกเจ็ดก็ติดนะครับผม โอเค เลโอเนล messi สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน เราจะมาลุ้นกันครับ มา เลโอเนล messi ศูนย์หก ยู เตรียมพร้อม <laughs> โอ้ยผมยังเสียวไม่หายนะครับ มา messi ศูนย์หก ยู ถ้าบวกติด สองร้อย ล้าน โอเค จัดไป messi สองร้อย ล้าน อ้า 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 ส้นตีนเอ้ย ไม่น่าเลยว่ะ อดเลยนะครับ แสงม่วงวิดีโอนี้ เจ๊งซะงั้น โอ้โห กู้คืนได้บวกสองด้วย ชิบหายละ โอ้ คือ น้องเขาถามผมมาด้วยนะครับว่า ควรจะมีกรอบเงินทั้งทีมเนี่ย ควรจะมีกี่ตัวนะครับ ผมก็บอกว่ายิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผม <sighs> วิดีโอนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ กับน้องเทนนะครับ น้องเทน ธนพรเมษาวงศ์นะครับ ก็ลืมแจ้งไปนะครับว่าต้อง ขอบคุณที่น้องเขาส่ง ไอ ดี เข้ามาร่วมสนุกด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ขอแสดงความเสียใจดีกว่านะครับ <laughs> แต่ว่าไอตัวบอกเจ็ดนะครับ วิดีโอหน้า ถ้าน้องไม่ติดขัดอะไรก็เดี๋ยวจัดกรอบทองกันเลยไหมนะครับ ก็บวกหกติดบวกเจ็ดติดต่อกันเลยนะครับผม โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ อาจจะ <laughs> อาจจะเจ๊งไปหน่อยนะครับผม ไม่มีตัวติดเลย มีแต่ตัวล่อที่ติดนะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่อยากจะเข้ามาร่วมสนุกเนี่ย สามารถส่งเข้ามาให้ผมได้นะครับ ทาง Inbox Fanpage Facebook นะครับ ลิงก์วิดีโอ อ่า ไม่ใช่สิ ลิงก์ Facebook นะครับ อยู่ใต้ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ กดที่ลิงก์เข้าไปสามารถแชทกับผมได้นะครับ ช่วงเวลาที่ผมอยู่ผมก็จะตอบให้ทันทีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าผมไม่อยู่ก็อาจจะอ่าติดออเดอร์ลูกค้านิดนึงนะครับ โอเค ก็ตามกติกานะครับ ขอเป็นบวก ห้าสิบ ล้านขึ้นนะครับ เพื่อแสงทองนะครับผม ใจจริงก็อยากบวกทุก ไอ ดี นะครับ แต่ว่าคนมันส่งเข้ามาเยอะนะครับ ก็ขอ สิบ ล้านขึ้นก็โอเคแล้วนะครับ สำหรับ อี พี หน้านะครับ อาจจะเป็นวันพฤหัสหรือวันศุกร์นะครับ ที่จะรับตีบวกวิดีโออาจจะออกวันเสาร์นะครับผม อาจจะเลทหน่อยนะครับ ช่วงนี้งานเยอะนิดนึงนะครับ หน้าฝนมันจบแล้วนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้ว ต้องอ่ากล่าวลากันแล้วนะครับ สำหรับวันนี้กับผม Kxync Channel เกม FIFA Online สาม รายการ ฟีฟ่าเต็มข้อ ไม่ต้องเทพทู คุณก็เทพได้ ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ